ยังอยู่ในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ กลุ่มเภสัชกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช เรียกร้องทบทวนร่างพรบยาฉบับใหม่ ให้เป็นหลักสากลค่ะ ขณะที่เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา พร้อมรับฟังทุกภาคส่วนเกี่ยวกับร่างพรบยาค่ะ นายฉัตรชัยวัฒนาภิรมย์สกุลคณบดีสำนักวิชาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นำกลุ่มเภสัชกรมหาวิทยาลัยด้านการแพทย์ และตัวแทนร้านขายยาในจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมตัวกันบริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดคัดค้านร่างพระราชบัญญัติยาฉบับใหม่ ที่จะนำมาใช้แทนพระราชบัญญัติยาปี 2510 ซึ่งผ่านการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยเรียกร้องให้ทบทวนเนื้อหาการเพิ่มบทบาทการจ่ายยาผลิตยา ผสมยาแบ่งบรรจุยา ให้แก่บุคลากรทุกวิชาชีพด้านสุขภาพ เนื่องจากเพิ่มความเสี่ยงต่อประชาชน และขัดกับหลักสากลด้านความปลอดภัยทางยา รวมทั้งห้ามการขายยาชุดทั้งหมด ขณะที่นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวว่าได้รับร่างพรบยาที่ผ่านการพิจารณาของสำนักงานกฤษฎีกา มาพิจารณาร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข กรมปศุสัตว์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมขอเวลาสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา 30 วัน โดยเตรียมเชิญกลุ่มต่างๆอาทิสภาเภสัชกรรม องค์กรอิสระ และผู้ประกอบการด้านการผลิตยามาร่วมหารือทำความเข้าใจ ก่อนที่จะนำข้อคิดเห็นส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป